สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
เข้ามาคุยกันต่อในช่วงที่สองของสภาท่าพระอาทิตย์ในวันนี้นะคะ เราสนทนากับนายแพทย์กุศลประวิตรไพบูลย์แพทย์พันธมิตรนะคะ คุณประพันธ์คุณมีอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติคุณโสพลองค์การ ตอนนี้ถ้าหากว่าหลายๆคนสังเกต พี่โสพลคะมีคนถามถึงทักษิณขึ้นมาว่าเขาเงียบไปหรือเปล่า
แสดงอยู่ในเมืองไทยสิงั้นก็
<laughs> คือเขาเงียบไปหรือเปล่า แล้วก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ดู เอ๊ะดูก็จะไม่ค่อยอยากพูดอะไร ไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์อะไร ในขณะที่อย่างที่เราคุยกันเนี่ย เหตุการณ์มันก็มีนะคะ ทั้งกราดยิง ทั้งปาระเบิดกลางวันแสกๆเลยนะคะ แล้วก็เห็นตัวขนาดนี้ แต่ว่าจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ความคืบหน้าอะไรมากนักจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปัญหาสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่คนสงสัยว่า แล้วมันจะไปมีความจริงอะไรปรากฏได้อย่างไร ถ้าหากว่าตำรวจเนี่ยดูเหมือนว่าพยายามที่จะไม่ไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ ไม่อยากจะพูดความจริงหรือการแถลงออกมาคนก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
กรณีทักษิณนะคือถ้าไม่ป่วย และเงียบนะถ้าไม่ป่วยนะก็แสดงอยู่ในเมืองไทย ข้อสันนิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่มีผลอื่นใดไม่มีการเคลื่อนไหวของของกลุ่มไหนที่ไปไหนเนี่ยเห็นล่าสุดบอกอยู่ฮ่องกงไม่ใช่เหรอตั้งกองบัญชาการที่ฮ่องกงเพื่อ
อืม
เฝ้าดูสถานการณ์ในเมืองไทยแล้วก็เตรียมพร้อมการเลือกตั้งแต่ช่วงหลังก็ไม่มีก็เงียบไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ทราบเพราะอะไรเหมือนกันเราก็ไม่รู้แล้วก็ เขาก็มีปัญหาสุขภาพด้วยนะแต่ว่าออกภาพออกมาก็ดูยังมีชีวิตชีวาดีอยู่ตายยากอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ
ส่วนตำรวจ ทุกวันนี้ที่บอกขนเข้ามาขนเข้ามาเราก็ไม่ทราบไปอยู่ที่ไหนประเภทข้อผ้าพันคอหลากสีต่างๆนานา ชุดดำบางชุดอะไรต่างๆกรีดงงทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็ไม่ทราบอยู่ที่ไหนแต่ว่าบนถนนก็ไม่ค่อยเห็นมีแต่อาจจะมีจราจร
ค่ะ
หมวกปิงปอง คอยดูแล จราจรบางพื้นที่แล้วก็ล็อกล้อรถแถวหน้าออฟฟิศที่นี่บ้างนะ
ค่ะ
แต่โดยรวมแล้ว สภาพของการทำงานของตำรวจนั่น แทบจะไม่เหลือความน่าเชื่อถือไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ถูกถอนตัวไปจาก ทำเนียบแล้วก็รู้สึกเดียวดีใจมากที่ไม่ต้องกินข้าวมันหนังไก่ ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินข้าวผัดกะเพราวิญญาณหมูไข่ต้มนะ
ฮะ
หลามปลาทู
แล้วก็โดน โดนอมเบี้ยเลี้ยง
ค่ะ
โดนเบี้ยเลี้ยงซ้ำซากแล้วก็บ่นบอกว่าเบี้ยเลี้ยงยังไม่ได้รับเลย
ฮะ
ฉะนั้นมีการ คือตำรวจที่ขนเข้ามาก็เพื่อเหตุผลเดียวคือยิ่งมามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเบิกบัญชีผีและอมเงินลูกน้องได้มากขึ้นเท่านั้น
ใช่
ค่ะ
ใช่
เอามานั่งเฉยๆนี่แหละ
บางทีการชุมนุมยาวๆบรรดาผู้บังคับบัญชาอาจจะดีใจก็ได้เพราะว่ามันมีงบประมาณเป็นเบี้ยเลี้ยงไงและให้ตัวเองได้กอบโกย
ใช่ แล้วเมื่อวาน พรรคพวกเล่าให้ฟังบอกว่าตำรวจต่างจังหวัดมาเขาบอกว่าเขาเคยดูแต่พวกกรรมกรสไตรค์บ้างชาวนาปิดถนนเล็กน้อยแต่คนมาเป็นหมื่นเป็นแสนเขาไม่รู้ทำไงเหมือนกันเขาไม่เคยเจอ
ค่ะเดี๋ยวดูว่าวันนี้เนี่ยที่จะมีการดาวกระจายกันไปในแต่ละที่หลายๆที่เลยนะคะของที่ธนาคารออมสินเมื่อวานก็ที่มีการประกาศเนี่ยนะคะบอกว่าธนาคารออมสินจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่จะเดินทางไปปิดเดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวกันจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณกำไลน้อมพนาวนะคะรายงานจากที่หน้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่สวัสดีค่ะคุณกำไลคะ
ถูก ถูก ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หน้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่อยู่ในถนนพหลโยธินบนถนนพหลโยธินเนี่ยนะคะ มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดนะคะ ที่เวทีอนุสาวรีย์ค่ะ แกนนำกปปส คือนายถาวรเสนเนียมค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ได้ระบุว่าจะเคลื่อนไปธนาคารออมสินครั้งนี้เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่สามารถออกเงินกู้ให้รัฐบาลกู้เพื่อไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าวได้นะคะพร้อมยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะย้ายเวที
ค่ะ
เอ่อที่อนุสาวรีย์ค่ะ และก็จะมีการคุมเข้มความปลอดภัยมากขึ้น หลังจากที่มีการเกิดเหตุระเบิดเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิด
และก็ตอนนี้ได้เริ่มเคลื่อนขบวนมาที่ธนาคารออมสินค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ด้านหน้าบรรยากาศธนาคารออมสินค่ะ เอ่อมีประชาชนอยู่บริเวณใกล้ ค่ะ เริ่มทยอยมารอด้านหน้าธนาคาร
อืมค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าก็มีเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ มาทำงาน แต่ว่า
ใช่ยัง
ล่าสุดทางธนาคารวันนี้ก็มีการสั่งให้พนักงานหยุดงานแล้วค่ะ และดูท่าทีว่าสถานการณ์ก่อนว่าจะมีการให้พนักงานหยุดงานถึงวันไหน
ค่ะ
เอ่อส่วนมาตรการการดูแล ของธนาคารนะคะ ก็เอ่อด้านหน้าไม่มีการปิดกั้นรั้วแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่ามีหน่วยรปภสิบเอ็ดนายนะคะ
ค่ะ
คอยสลับผลัดเปลี่ยนการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่และก็หน่วยเคลื่อนที่เร็วของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อได้เข้ามาดูแลด้วย แล้วก็ ส่วนคนที่จะมาใช้บริการก็ขอให้งด ใช้บริการที่สาขาก่อนไปใช้ที่สาขาย่อยอื่นก่อนค่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะมวลชนที่มาครั้งนี้คนที่นำมาคุณถาวรเองไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ คือนายถาวรเสนเนียมค่ะได้นำมาจากที่อนุสาวรีย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วจากนี้มาปิดที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินตอนนี้ก็คือหยุดให้ทำการให้ไปใช้ในสาขาอื่นๆก่อนคุณถาวรประกาศว่าจะเดินหน้าในการที่จะไปสถานที่ราชการอื่นมีอีกไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ เอ่อ ยังไม่ระบุอะค่ะ จะมาที่ธนาคารออมสินก่อนค่ะ เป็นที่แรกค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ยังอยู่กันที่หน้าธนาคารออมสินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าขบวนของนายถาวรกำลังเคลื่อนตัวออกมาจากอนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะความเข้มงวดของทางด้านกาดที่ดูแลแกนนำโดยเฉพาะจากที่เวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้เนี่ยเข้มงวดมากขึ้นไหมคะเมื่อวานที่คุณถาวรบอกว่าเป้าหมายของคนที่มาปาระเบิดนั้นก็ต้องการมามาจัดการกับตนเองด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ มีการเข้มงวดมากขึ้นค่ะ เพราะเอ่อได้มีมาตรการคือตั้งด่านตรวจของตำรวจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแล้วก็ให้เขาต้องการให้ตำรวจในพื้นที่สามสนนะคะ มาดูแลในที่ถนนถนนเส้นทางต่างๆแล้วก็
ค่ะ
รอบพื้นที่การชุมนุมนะคะ ให้มีตำรวจในเครื่องแบบค่ะ คอยตรวจตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
เอ่อ กรณีที่นอกเครื่องแบบไม่แบบไม่มีพกอาวุธให้มีการคุมเข้มในการตรวจสอบมากมากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงปักหลักกันแล้วก็ปราศัยใช่ไหมคะ อยู่ด้านหน้าธนาคารออมสิน
เอ่อ ตอนนี้นายถาวรยังเดินทางมาไม่ถึงค่ะ แต่กำลังเคลื่อนตัวออกจากอนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวนะคะ ณ ตอนนี้คือไปถึงหน้าธนาคารออมสินหรือยัง หรือว่าคุณถาวรจะตามขบวนมา
เอ่อ ตอนนี้คุณถาวร เอ่อ ได้ออกมากับผู้ชุมนุมแล้วกำลังเคลื่อนตัวออกมาค่ะ แต่ว่า เอ่อ ฉันอยู่ที่ธนาคารออม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอเคนั่นก็คือณตอนนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวของธนาคารก็คือมีการสั่งให้พนักงานได้หยุดทำการแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือรอดูสถานการณ์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขบวนของคุณถาวรก็กำลังเคลื่อนจากที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวต่อนะคะ
ค่ะ
หลังจากคุณถาวรมาถึงที่หน้าธนาคารแล้ว เดี๋ยวคุณกำไรรายงานกลับเข้ามากันอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณกำไรน้อมพนาวนะคะ ผู้สื่อข่าวของเรา คือตอนนี้ก็ปักหลักรอรายงาน แต่ว่าคุณคุณถาวรพาขบวนที่จะเคลื่อนมา ธนาคารบอกว่าอ้าวเขาจะมาแล้ว งั้นปิดเลย ตอนแรกพนักงานก็ยังมาทำงานกันอยู่ แต่ณตอนนี้ก็คือให้หยุดทำการก่อน แล้วถ้าหากว่าจะใช้บริการของธนาคารออมสินก็ต้องไปที่ธนาคารในสาขาอื่นๆ ธนาคารออมสินนี่ก็เป็นแหล่งที่มีเงินจำนวนมากนะคะ เวลาที่รัฐบาลต้องการอยากจะเอาเงินของธนาคารออมสินไปใช้ทำอะไรเนี่ยก็จะบอกว่านี่เลยจะมาเอาเงินเด็กใช่ไหม
เคยเอาไป
ใช่
จะมาผลาญเงินเด็กอีกใช่ไหม
อุ้มแบงก์บีซีไปแล้วแบงก์อุ้มแบงก์
ใช่
ค่ะ
บีซีแบงก์บีซีเจ๊งไปตอนนี้ยังไม่รู้ทำไงก็มีใครรับผิดชอบสักคนหนึ่งยังไม่มีใครติดคุกเลย
ค่ะ
คือคือออมสินเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่ก็ตายไปแล้ว
ที่เขาไปเพราะว่ามันมี
ค่ะ
กรรมการบอร์ดมีผู้บริหารหลายคนเนี่ยให้ข้อมูลมาว่า หลังจากรัฐบาลเนี่ยถังแตก
ค่ะ
เป็นหนี้เรื่องจำนำข้าว หนึ่งจุดหก แสนล้านที่ยังไม่สามารถจ่ายให้กับประชาชนชาวไร่ชาวนาที่มาจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
จะไปเอาเงินธกส ก็เอาไม่ได้เพราะเงินที่เหลือของธกสขณะนี้เป็นเงินฝากของประชาชน
ค่ะ
ก็หันหน้าจะมาเอาเงินที่ธนาคารออมสิน โดยจะให้คณะกรรมการบอร์ดเนี่ยให้รัฐบาลกู้เงินมาใช้จ่ายเพื่อการจ่ายเงิน จำนำข้าวที่ติดค้างประชาชนอยู่
ค่ะ
และคณะกรรมการบอร์ดออมสินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วขณะนี้มันได้รับแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยเป็นคนของรัฐบาลของเจ๊แดงของพวกนี้
ค่ะ
ก็กำลังจะเป็นอย่างเนี้ยเพราะนั้นเขาก็เลยไปปิดไปเคลื่อนไหวไปที่ธนาคารออมสิน
อืม
ก็ปรากฏว่าพนักงานธนาคารออมสินเขาอยากจะปิดอยู่แล้วเพราะเขาไม่ต้องการที่จะรับใช้รัฐบาล
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่การเคลื่อนไหวของประชาชนในลักษณะนี้ก็เป็นการกดดันขัดขวางการดำเนินการของรัฐบาลได้หลายกรณี รวมทั้งเรื่องไปที่โรงพิมพ์ครุสภาก็ทำให้การจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถดำเนินการไปได้ณขณะนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มาสู่ประเด็นที่คุณจีตั้งแล้วตอนแรกว่าทักษิณเนี่ยเวลานี้อยู่ที่ไหน ประชาชนในประเทศไทยนี้ไม่ต้องไปสนใจไม่อย่าอย่าไปเข้าใจว่าทักษิณเนี่ยมันเจ็บมันป่วยมันตายนะมันยังเป็นผู้ร้ายเป็นอาชญากรที่มีฤทธิ์เดชที่จะสร้างความหายนะให้กับประเทศอยู่ตลอดเวลา ถ้าทักษิณเงียบเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ในฐานะเป็นฝ่ายตั้งรับฝ่ายเพียงพล้ำและทักษิณเนี่ยจะมีกองบัญชาการเป็นวอลลุ่มของเขาอยู่ทั้งที่ดูไบทั้งที่บริเวณแถบนี้จีนฮ่องกงหรือว่ากัมพูชาหรือชายแดนไทยแถวพม่า ใกล้เข้ามาในประเทศไทยก็ยังได้ เขาจะมอนิเตอร์และสั่งการอยู่ตลอดเวลาในการในสถานการณ์ในขณะนี้เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยทักษิณเป็นพลบัญชาการ จิกหัวสั่งใคร ให้ทำหน้าที่อย่างไร เพราะประเด็นเรื่อง ความเคลื่อนไหวในขณะนี้เนี่ยต้องถือว่า ตำรวจเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเครื่องมือของระบอบทักษิณประชาชนพึ่งตำรวจไม่ได้ตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำลายความยุติธรรม เป็นหน่วยงานที่บิดเบือนความยุติธรรมเป็นหน่วยงานที่ช่วยอาชญากร ทำลายหลักฐาน
ค่ะ
บิดเบือน ข้อเท็จจริง และปกป้องผู้กระทำผิด ทั้งนั้น แต่นั่นหมายความว่าเฉพาะหน่วยที่เกี่ยวข้องนะซึ่งขณะนี้หน่วยที่เกี่ยวข้องและเป็นกำลังหลักก็คือตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผู้บัญชาการที่มีหน้าที่ดูแลในสอรส ผู้บัญชาการนครบาลที่มีหน้าที่ควบคุมพื้นที่ในกรุงเทพในด้านการสืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดเนี่ยอยู่ในความดูแลของ สมุนบริวารระบอบทักษิณทั้งนั้นรวมทั้ง
ค่ะ
ระดับผู้บัญชาการภาค ตำรวจผู้บัญชาการภาคต่างๆคนในที่อยู่ในระดับส่วนหัวเนี่ยเป็นคนของระบอบทักษิณเป็นตำรวจที่พร้อมจะยอมรับใช้ระบอบทักษิณเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อมีเหตุระเบิดมีเหตุทำร้ายประชาชนดูเหมือนตำรวจนี่จะมีความสุขตำรวจพวกนี้นะ ที่ประชาชนเจ็บประชาชนตาย และก็ช่วยไปเคลียร์พื้นที่เหมือนกับเป็นหน่วย มันส่งอาชญากรเนี่ยไปฆ่าคนละไอ้หน่วยตามหลังนี่คือหน่วยตำรวจที่ไปเคลียร์หลักฐานเพื่อไม่ให้ถึงตัวผู้กระทำความผิด จะเห็นได้ว่าการเกิดเหตุที่บรรทัดทองเห็นไหมมันออกมาแถลงยังไงทั้งไอ้นายสุรพงษ์ทั้งทั้งไอ้โครองโฆษกตำรวจ
ค่ะ
มันแถลงบิดเบือนต่อข้อเท็จจริงบอกนี่ผู้ชุมนุมมา วางระเบิดเองแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถคันปิกอัพ ทั้งทั้งที่ระเบิดนี้มันเป็นระเบิดขว้างเป็นระเบิดสังหารมันจะเอาไปวางได้ยังไงนะเพราะฉะนั้น <coughs> ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่า หน่วยงานตำรวจเนี่ยเหลืออยู่ตำรวจดีๆที่ไม่มีอำนาจตำรวจที่ที่มีอำนาจมีฐานะตำแหน่งอยู่ในขณะนี้เป็นตำรวจที่ทักษิณ คุมได้สั่งได้
ค่ะ
มีหน่วยเดียวที่สั่งไม่ได้คือผู้บัญชาการกองปราบผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ซึ่งทักษิณสั่งไม่ได้ นั่นน่ะใช่เพราะว่าไม่มีใครย้ายเขาได้ก็เป็นที่รู้กันว่าหลายหน่วยที่ไม่ขึ้นกับทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่ถูกไม่ให้มาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ใช่
เพราะเวลานี้ประชาชนเนี่ยพึ่งตำรวจไม่ได้ ก็เหลือทหาร
ค่ะ
เพราะถ้าทหารจะเป็นแบบตำรวจอีก เหมือนผู้บัญชาการกองทัพบกจะเล่นบทเหมือนตำรวจอีกคือตีสองหน้าเอาทุกฝ่ายสามัคคี
ใช่
ดีหมดเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาก็อยู่ที่ประชาชนนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทหารกองทัพส่วนใหญ่นี่ไม่ได้เป็นแบบตำรวจ
อืมค่ะ
ทั้งหมดเพราะนั้นก็อยู่ที่ว่า ประชาชนที่เคลื่อนไหวเนี่ยจะ วางกลยุทธ์หรือเคลื่อนไหวหรือขับเคลื่อนยุทธวิธีของตัวเองอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตำรวจนั้นน่ะอย่าไปหวังที่จะมารักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนถ้าจะพึ่งก็มีทหารและกาดของประชาชนเท่านั้นถ้าตำรวจก็ต้องเลือกหน่วยที่เป็นตำรวจดี
อืมค่ะ
อย่างเช่นกองปราบอย่างนี้ไปขอได้
ค่ะ
ก็ก็อาจจะเป็นไปได้